ร้องเพลงที่มีเลขของตัวเองในนั้น มันไม่จบเลข5ยาก จบยาก
เล่นเล่นไปก่อน
พร้อมแล้ว
เล่นเล่นไปก่อน
พร้อมแล้ว
เล่นเล่นไปก่อน
พร้อมแล้ว
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันตัวนก
เจอนกมึงไปเจอตัวนกซะแล้ว
แล้ว
เป็นไงครับน้องครับ
พร้อมมากเลยค่ะ
โอเคไหมครับน้อง
จัดเลยไหมคะพี่
2 4 5 6 7 8 9 10
โอเคครับต่อมาด้าน
เอาละครับวันนี้ยุ่งเรื่องชาวบ้านวันนี้ผมจะพาทุกคนครับไปชมอีกหนึ่งมิติงานที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนคงเคยเห็นว่าผมเนี่ยนะฮะขายของใช่ไหมวันนี้จะพาไปทำงานฮะ ไปทำงานกับผมนะวันนี้นะวันนี้ผมมีโอกาสได้ไปจัดกิจกรรมครับเป็น team building ให้กับคอร์สผู้บริหารรุ่นใหม่ครับต้องบอกว่าคอร์สนี้เนี่ยนักเรียนหน้าตาดีมากโอ้ไปดูกันหน่อยนะฮะว่ากิจกรรมที่ผมไปจัดนั้นนะฮะจะมีฐานกิจกรรมแล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนั้นมันจะสนุกขนาดไหนแล้วก็บรรยากาศการทำงานนั้นนะฮะในมุมของคนจัดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ไมด้ารีสอร์ทที่กาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะฮะว่าจะสนุกขนาดไหนไปครับลุย พอดีเราขับรถมาแล้วมาเทียบข้างรถบรรทุกเจ็ตสกีมีอยู่ทั้งหมด4ลำเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นของครอบครัวครอบครัวหนึ่งลำหน้าเนี่ยเป็นของคุณพ่อส่วนลำหลังเนี่ยเจ็ดแม่ลำหลังนี่เจ็ดแม่ลำหลังนี่เจ็ดแม่
ลำหลังนี้เจ็ดแม่
แล้วตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ไมด้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อนเตรียมงานกันก่อนเพราะว่าฐานกิจกรรมต่างๆนี้ต้องมีการ set up ทีมงานเราก็ไปนี่นะฮะไปเซตของก่อนนี่เริ่มมีเสียงตีฉิ่งกันแล้วด้านนู้นนะฮะ โอเควันนี้น่าจะสนุกแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมงานแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็จะได้เข้าห้องประชุมแล้วก็มาแบบปงชื่อกันก่อนเลยโอเคไปลุยครับ
ดูวินัยของฐานผมพร้อมแล้วหัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
ขอเสียงฐาน 1 2 3 4 1 2 3 4 นับแบบทหารพร้อมแล้วเตรียมตัวไป
ฮะ แบบทหารได้ 1 2 3 4 1 2 3 4
ให้คนอื่นนับบ้างพร้อมแล้วเตรียมตัวคนละหนึ่งเลขไป
โอเค
1 2
จำหมายเลขตัวเองไว้
จำได้
ร้องเพลงที่มีเลขของตัวเองในนั้นคุณร้องเพลงที่มีหมายเลข1 คุณร้องเพลงที่มีหมายเลข2และ
เพลง
ครับ
คุณร้องเพลงที่มีหมายเลข 3มันไม่จบเลข5นะ
โอเค
นะ
ยาก จบยาก
เล่นเล่นไปก่อน
พร้อมแล้ว
เล่นเล่นไปก่อน
พร้อมแล้ว
เล่นเล่นไปก่อน
พร้อมแล้ว
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันตัวนก
เจอนกมึงไปเจอตัวนกซะแล้วขอใหม่อีกครั้งหนึ่งสองสาม
แล้ว วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าแน่ ฉันอะไรนะฉันเจอนกตัวหนึ่ง
หนึ่งดีมากไปซ้อมรอไว้พร้อมแล้วเพลงที่หมายเลขสองพร้อมแล้วมา
ยอด วันหนึ่งที่เดินเข้าป่า
เหนื่อย
ฮะซ้อมไงเขาบอกให้กูซ้อม
ซ้อมเบาๆมา
ที่สองไม่ไหว
เดี๋ยวน่าจะเป็นที่หนึ่งไม่ไหว
เอาเหรอเอาโอเคเอาใหม่
ใช่ เพลงที่มีเลขสอง
ที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง
มีเลขสองมีเลขสองผ่าน
ผ่าน ไปซ้อมรอไว้เพลงที่มีหมายเลขสามมา
ที่สาม
เฮ้ยเหมือนเขาเลยเอาเราเอาใหม่หนึ่งสองสามเพลงที่มีเลขสาม
อะไรไม่อะไรอ่ะ เมื่อตาไปยุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานะทำตา
จบ
เฮ้ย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 น้องอายุ30
ผ่านไปซ้อมรอไว้เพลงที่มีหมายเลขสี่ไม่มีแล้ว เบิ้ลเพลงที่มีหมายเลขสี่ขนาดเพลงที่มีหมายเลขสี่
อะไรนะ เพลงที่มีหมายเลขสี่เหรอ
เอายากๆเลยหนึ่งสองสาม แต่
ฮะ
สี่มา
โอเคหมายเลขสี่มา
หนึ่งสองสามมา
แท่แท่ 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 สี่กุมารทานกา ตีอะไรนะ
ตีคาถาจากสังี
ต คาถาจักสัง
ไปซ้อมรอไว้
พี่เดินออกไปพี่ยุ่งเดินไปพี่ยุ่ง
ห้ามจับห้ามจับ
พี่ยุ่งเดินไปเลย
ย่อย่อย่อออมย่อออมออมออมยก
พี่วิ่งไปเลยพี่ ข้าม
ขาสูงออมยกขาสูง
ก้าวสูงก้าวสูงก้าวสูง
ไอ้บอลหลอกทาง
มอบ
มอบพี่มอบมอบมอบ
ตามอีกพี่ค่ะตามอีกตาม
ขวาเลยพี่ขวาขวายาวเลยอ่ะตรงยาวเลยพี่ตรงยาวเลย
ปีนหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
ข้าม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 สูงก้าวสูงก้าวสูงก้าวสูง
โอเค เปิดตาได้ โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยคนที่หนึ่ง
แทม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 รถระเบิดซ้ายรถระเบิดซ้ายรถระเบิดซ้าย
มึงใส่เสื้อขาวไอ้โง่ พื้นที่ตะบนกระสุนปืนใหญ่ตอกเคลื่อนที่เป็นชุดยิงไปด้วยการโผล่ชุดยิงรอไปก่อนชุดยิงก่อนกระสุนพร้อมแล้วไปได้ ไปเลยขัดไป
ไปค่ะ
พี่ระวังพี่ระวังเดินดีๆพี่
ตรงค่ะตรง โคตรหลอกเลย
ตอนนี้เราอยู่ในไมด้านะครับแล้วก็ พามาดูห้องพักหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจองไว้2ห้องเป็นห้อง superior ครับราคากำลังน่ารักกำลังงามๆเลย1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะพาไปดูก่อนนะครับสั่งเตียงคู่เปิดเข้ามาก่อนปุ๊บเจอห้องน้ำ มีห้องน้ำก็สวยงามนะ มีอ่างอาบน้ำอะไรพร้อมเรียบร้อยบรรยากาศวิวสวนนะครับวิวสวนทางโรงแรมนี้จัดเป็นเรียกได้ว่าบริการพิเศษมาให้นะครับก็มีเด็กเอ็นมานะครับ2คนมีเด็กเอ็นมา2คน
ใช่
เป็นไงครับน้องครับ
พร้อมมากเลยค่ะ
โอเคไหมครับน้อง
จัดเลยไหมคะพี่
โอเคนะครับน้อง
โอเคมากเลยค่ะ
โอเคงั้นถอดมา
โหดร้ายมาก
ฝั่งนี้เป็นเตียงเดี่ยวแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นเตียงคู่จริงมันสามารถทะลุกันได้นี่ นี่ อ่ะทะลุไปฝั่งนู้นเลยกันเนาะฝั่งนี้ก็เป็นเตียงคู่นะครับ ก็นอนได้2คนก็มันจะมีแบบห้องแบบต่อกันหรือว่าห้องแยกอะไรเงี้ยนะครับราคากำลังงามๆเลยซึ่งที่นี่เนี่ยนอกจากที่พักก็จะมีบรรยากาศริมแม่น้ำแควเดี๋ยวพาไปดูริมแม่น้ำแควนะครับก็โอเคนะห้องประมาณนี้สวยงามสวยงามไปดูกัน
5 6 7 8 1 2 3 4 5 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคครับต่อมาด้าน
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเรากำลังจะพานักเรียนของ fine นะครับมาลงแพตรงนี้นะครับซึ่งจะนั่งย้อนกลับไปที่ไมด้ารีสอร์ทนะความสนุกสนานกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับเป็นแบบว่าน้ำสนุกสนานแล้วก็ไหลไปกับน้ำปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล เฮ้ยพร้อมอุปกรณ์ entertain เต็มที่นะครับไปลุย เอามาเร็วเร็วเร็วเอา หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะตกลงไปด้วย เอาโบกมือกล้องหน่อยโบกมือกล้องหน่อยเย้
พี่กระโดดให้หนูดูก่อนหนูจะได้รู้
แล้วต้องโดดนะต้องโดดนะ
ตัวยุ่ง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 
1 2 3
พร้อมนะคะ โอเคค่ะ
หลังจากที่เราลงแพเรียบร้อยนะฮะแต่งเนื้อแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่แหละครับคือทั้งหมดของกิจกรรมของผมในวันนี้แล้วก็น่าจะได้ความสนุกพอสมควรนะครับเดี๋ยวติดตามให้ดีแล้วกันนะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปยุ่งที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่ในยุ่งเรื่องชาวบ้านครั้งหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ